สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนค่ำๆเนาะ มากินข้าวแลงนำพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ป๊าดผักไม่งามแห้งเลยพู
โอ้ จีคนสิขายดินบ่คนได้นี่วะ
ผักหอมน้อยงามๆพี่น้องทอดปลากรอบเนาะมื้อนี้ก็เลย อันนี้ลาบหมูพี่น้องเอ้ยมากินนะมื้อนี้ก็สิมีส่ำนี้เนาะ มื้อนี้กินสองคนพี่น้อง แซ่บๆนำพ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ยนี่ลาบหมู ลาบแบบบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มีผักบัวแล้วก็ผักหอมป้อใส่เนาะ ผักหอมป้อมใส่แล้วก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยโขมบักพริกหัวหอมใส่เนาะ
ปลาทอดกรอบ
อืม ปลาก็เป็นตะกรอบแห้งกระดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูผู้ ปลาที่เฮาไปหามา
ปลาทอดกรอบๆกินให้มันแซ่บมันนัวสมกับแลกมาแฮดังหนึ่งพอได้พี่น้องเอ้ย
มามาพี่น้องลุยๆ เออ
แลกแฮดังหนึ่งได้ปลาสุดนี่นะ
อันปลาเนี่ยได้ <laughs> คุ้มค่าขนาดเนาะเฮดังนั่นเนาะ
คุ้มค่าแฮดังหนึ่งตึกมือเดียวเนาะเจ้านายซื้อมาใหม่ๆเลย
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังเสื่องไว้อยู่อันจอมแฮน่ะ
อืม
บัดเพิ่นถามหาสิเอาให้เพิ่นเบิ่งว่า คันเพิ่นบ่ถามแล้วก็บ่ให้เบิ่งเลย
<laughs> เออ มามาพี่น้องเอ้ย
เออต้องยกมือก่อนจังสิเลย
ต้องยกมือให้กล้องเริ่ม ลาบหมู
เอาล่ะหมูเป็นแจ่ว
อ้ากรอบผักอะไรเนาะ
อืม
ผักมือนี่มาเป็นถาดเลยพี่น้องเอ้ย งามแห้งผักอะไร อืม
ได้ยินพี่น้องจะได้ยินบ่เสียงรถแม่นแม่นแท้
ยุ่นยุ่น เสียงยุ่นนะมันเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ทอดปลากรอบครับ แซ่บมันพอเรือนพี่น้อง มากินมันจะแซ่บนี่นะ
อืม
กินคำใหญ่ๆเลย
ทางไก่ย่างก็ ไก่ย่าง เค เอฟ ซี เพราะว่า
อืม
ทอดไก่คุยซอสมักเล่นซอสมักพริก เอาทอดปลาเนาะ คุยบ่ได้มันสิคาว
อืม เขาก็มีสูตรของเขาเนาะ อืม อร่อยเลย หอมกว่าขัวหอมพี่น้องเลย
เสียดายแต่บ่มีมะนาวสดบีบใส่ให้หอมคัก
อืม แม่น บักนาวก็มีแต่เป็นน้ำแบบสำเร็จรูปพี่น้องเลย อืม ผักอันนี้ก็ยังกรอบเนาะ ผักอัน ตั้งแต่มื้ออัน กินยังมื้อนะลาบหมูคือกันมื้อนะ
อืม ลาบหมูตำหมี่มื้อนะ
อืม
ติดใจมื้อนี้ลาบกินอีก
อืม กินแบบอาหารบ้านเฮาพี่น้องเลย
มื้อใดเจ้านายบอกให้หยุดสิไปฉีดเบ็ดเอาปลาใหญ่มาก้อยให้เบิ่ง
อืม
บ่เคยฉีดได้ดอกบ่เคยฉีดพร้อมล่ะมื้อนั้นก็ไปลองก็ บ่ได้ <laughs> เห็นแต่เขาเจ้าฉีดได้สะอ้อนเนาะ
อืม
ลองไปนี่แหละเฮาก็ได้
แม่น้ำมันใหญ่ แบบวันบ่อึดปลาหน่อยกินกว่าว่ะ
เขาขี่รถมามื้อนั้นเด้เขาก็ยังฉีดในหมู่บ้านทางนั้นเด้ ให้คนร้ายเลยเขาลงลงไปยืนฉีดอยู่หน้าหมอ
เนาะ
อืม
ปลาขึ้นบ่จักปลากินเบ็ดบ่จักมื้อ
ก็แม่นแฮมบ่เสียมื้อน่ะ สิลงในหั้นแหละ <laughs> ลงไป แล่นตึกอยู่แถวบ่อนเขาฉีดเบ็ด
เขาเจ้าย่างลงไปฉีดอยู่กลางน้ำเลยโก้เนาะ โหดอีหลีเขาเจ้า มันไปหาเลาะตีเบ็ดแล้วก็ขี่เหือพุ่นนะพี่น้องเอ้ย ทันสมัยครับ ขี่เหือเลาะตีเบ็ดเลย
เสียดายบ่ได้เบิ่งตอนเพิ่นยามมองเนาะพ่อใหญ่นะมื้อนะ แต่ฮู้ว่ามันสิถือทำใด ถ้ามองใหญ่เด้
แม่น้ำใหญ่ปานนั้นน่ะระดับ
อืม
สี่ห้าโลพู้นแหล้วว่า
อืม มองใหญ่มองเรา
เบิ่งก้านผักก้านเดียว ซ้ำต้นหนึ่งและก้านเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ความงาม
อือฮึ นี่ผักปลูกในเฮาบ่ได้ฉีดยา
ใส่แต่ปุ๋ย <laughs> ยาบ่ฉีด แห้งหดแห้งงาม
สอนผักงามจักมื้อสิได้กินอีกอยู่ก้อยปลานี่ สอนความผักงาม
มื้อนี้ก็ลืมเนาะมื้อน่ะเนาะ
อืม
มันสิแก่มีแต่มันสิแก่แล้วบาดนี้มันใหญ่ขึ้นแล้ว
อืม ได้เป็นเดือนเลยเด้
อืม
ตั้งแต่เฮามาก็เห็น
อยู่บ้านเฮากำลังเป็นราคาขนาดกูมื้อนี่พี่น้องเอ้ย มันปลูกยาก บ่มี ถ้าปลูกก็ตายว่าซั่นมันร้อนแรง ไปได้ต้นใหญ่ๆงามๆนั่นนี่ต้นเดียวเท่านั้นแหละมัดหนึ่ง
อืม ผักอันนี้ปลูกยาก
อืม ข่อยลกออกนำข่อยอยากให้มันบาง
อืม
มันแหย่กัน ลกมา จงไว้เงาละต้นสองต้น
ปลูกยากถ้าไผสิปลูกก็ต้อง ทุบก่อน ทุบแล้วแช่น้ำไว้
นี่แหละ อืม
แช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งจึงเอาออกมาอบ อบอีกจักสองคืนก็ได้ พอดีเลย
แม่ก็หาผักขายในตลาดนะบ่มีหรอกผักนะ
อืม
ผักขายตลาด
ยามหน้าแห้งอึดผักกิน ผักบัวผักหอมป้อมอึดขนาด
แม่ มันปลูกบ่ได้เลยเนาะ
อืมฝนตกมันก็ เปื่อย
กินสองคนกับคักพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันเลย
อืม
เมื่อกินหลายคนแห้งคัก บางมื้อก็ส่วนหลายก็เฮ็ดง่ายๆกินเนาะ
อืม
เมนูหนึ่งสองเมนูแล้วก็แล้ว แล้วก็เข้านอน
มื้อนี้บ่เมื่อยปานใดก็เลยเฮ็ดกินหลาย
อือฮึ
มื้อใดสิเมื่อยๆก็ เฮ็ดไข่ทอดเท่านั้นแหละไข่เจียว
อืม
กินง่ายๆสองคนกินแล้วก็พักผ่อน มื้อนี้เจ้านายเพิ่นมาบอก ให้เข้าเจ็ดโมง
ปรับขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เอาก็ไปประมาณ หกโมงสี่สิบห้าสิบเนาะ
อืม
เพื่อออกรถออกล่าง
มันก็ ขับลูกขับดอกนะ ปกติเราต้องเข้าก่อน สามสิบนาที แต่มาบอกให้เข้าเจ็ดโมงเลยก็ จักสิไล่ให้แนวใด
<laughs> ยังบ่ฮู้บ่ เงินเดือนก็บ่ทันออกจักเทื่อ
เงินเดือนบ่ทันได้จักเทื่อ
คล่องแล้วคล่องอีกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าถ้าเลขบัญชีเนาะ
อืม
บัญชีก็เปิดตั้งแต่มาพู้นแหละหากยังบ่แล้ว
เอ้า อืม มันน่าสิ คนหลายติ มามื้อนะ <laughs> คน มีแต่คนลาวที่มาเกาหลีนั่น ใส่ชุดคือกันพี่น้องเอ้ยมันละฮู้เนาะทีมเขา
ใช่
ทีมงานเขาน่ะก็หลายเด้ทีมงานเขาน่ะก็ได้
อืม
มีละห้าหกสิบเขาก็
อืม
เมืองอื่นนะนะพี่น้องเมื่อมามื้อเดียวกัน มันเลยสิรอคิวแหน่จักหน่อยแล้ว นี่ก็ผ่านไปเดือนหนึ่ง
ยังอยู่ได้หลาบในหมอ
เบิดแล้วเขาอ่ะ พอดีนะ ปลาปลานี่แล้วมันเรือแล้วมันจะบกกรอบ
อืม มืออื่นก็บอกกรอบแล้ว
หอดแกงเห็ดเพาะเลยเนาะเห็ดเพาะออกแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย ถ้ามันอยู่นั่นเดี๋ยวไปหาแหละ เดี๋ยวลุยแล้วไกลก็ไปแล้ว มึงเถอะไปนะกะ มันก็ มาเว่าพื้นไล่ใส่การไปนั่น ซื้อกินกับ
อืม
ไกลได้ได้หลายกว่าอีกที่ว่าค่าไปนะแต่ว่ามันม่วน
บ่ได้รสชาตินะซื้อ
อืมอืมได้ได้ ไกลก็ไปแต่ข่อย ผู้สองค้อนผู้บันดอนผู้ ไปหาหรอก บ่อนเคยไป
เฮ็ดเพาะยังบ่เคยไปหา
บ่ม่วนเขาไปหาพิการจองคอน
อยู่สองคนเนี่ย
อืม
อืม เฮ็ดละโงกข่อยไปหาทางพุ่น นากะเลืองดอนม่วงป้าคักอีหลีได้เรื่องโงก
อืม
คันเห็นแล้วก็บ่หลายดอกสี่ห้าดอกจุ่มหนึ่ง
อืม
มันผัดเดินผัดเขาเจ้าจูดเนาะมันแปลนแนมไกลๆก็เห็น
อืม
ม่วนดิ
เมื่อ
เสียดายแต่ตัวมันบานแล้วหั้นแหล้ว
แนมไปก็เห็นเลยแล้วเนาะ
อืม
อืม
ตัวมันบานเสียดาย เอามากอะเอาบ่ได้มันหมุนใส่กระตาใส่ถุงกะ
อืม อืม กินข้าวแซ่บไปน้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อยู่สองคนก็กินได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย เจ็บเจ็บไป มื้อนี้ถือว่าอาหารหลายได้มื้อนี้สองอย่าง
เห็นอ้ายเอาลงเฟซ ได้เฮ็ดอันเพาะบักหลายหนึ่ง
อืม
กระซ้ำ
อยู่บ้านบ่
อืม ทางเมืองท่าวังทอง
โอ้
มีเฮ็ดเฮ็ดหลายทางนั้นมีแต่ป่าแต่ภู
อืม
เฮาทางเฮานี่ออกอยู่บ่เกาหลีนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เออไผฮู้ว่าเกาหลีเฮ็ดออกเฮ็ดออกอยู่ไสบอกนี่เด้อ ซุมข้อยอยู่นี่ก็มีแต่ป่าแต่ภูเด้นี่
เห็ดออก
หากจักสิไปหาอยู่ไสเฮ็ดกะ
เห็ดเกาหลีเนาะ
อือ
ลาเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้าอีก แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องหนุ่มสู่ชีวิตในเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำงานอยู่เกาหลีเกาหลีกันเนาะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องแม่น้องเดือนในเด้อพี่น้อง ฝากสบายดี